เฮ้สวัสดีครับทำไมพี่รู้สึกเหมือนพี่ไม่ได้พูดคำนี้มาหลายวัน
สวัสดีครับ
47 วันเองไม่ได้ลงคลิปไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมเดือนครึ่ง
นิดเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียวในวันนี้เราจะมาทำการเดินเล่นในจุดพักไงซึ่งเป็นแมปที่ทีมงานและเพื่อนๆของทีมงานของพี่ช่วยกันสร้างนะเป็นแมปที่พี่ชอบมากมันกาวสุดๆเดี๋ยวเราจะแนะนำคนสร้างแมปก่อนไหมโอเคนำโดย
สั้น
BDRCM นะคนที่เคยทำแมปให้พี่เมื่อก่อนที่ว่าเราเดินชนบ้านแล้วเรากระเด็นก็จะมี BDRCM มีน้องซีนมีฟูโก้แล้วก็มีน้องซิลน้องซิลอยู่นี่นะอาจจะไม่ค่อยชินกับรูปลักษณ์นี้ของน้องซิลเท่าไหร่แต่จริงๆน้องซิลมีอวตารหนึ่งอยู่โอเค
ๆต้องพูดจีนไหม
ซึ่ง ไม่ต้องพูด
<chuckles> พูดจีน <chuckles>
โอเค
ก็จุดพักไงก็มันเป็นแรงบันดาลใจจากจุดพักใจใช่ไหมน้องซีน
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งมีหลาย material มากๆบาง material ก็น่าจะน่ากลัวนิดหน่อยนะเหมือนที่มีลายแปลกๆอันนี้คือร้านอะไรอะร้านต้องสาบ
ใช่ใช่ครับมันขายของกิน
อ๋อ
ไอ้ขนมขบเคี้ยว
15 บาทเองเหรอ
<chuckles> เดี๋ยว
ใช่ใช่
ซึ่งพี่ได้เงินสนับสนุนจากทีมผู้สร้างนะครับ1 ล้านล้าน <laughs> ได้เยอะมากกด G เพื่อซื้อปุ่มโคตรไกลโอเคเราได้มาแล้วนี่คืออะไรก้อนหินคือเรากินหินกันนะ
อือฮึที่นี่เรากินหินกัน
อืมใช่ใช่ใช่กินหิน
เรามาดูท่ากินกันชัดๆอีกทีนึงนะ
โอ้
กับหัวยัดลงไป
โอ้พี่ดิวมันมีให้เปลี่ยนหน้าด้วยเพิ่งเห็นดูหน้าดูหน้าผมนี่เปลี่ยนไปดิพี่
หน้าสมัยใช่ไหมอ๋อตรงร้านนั้นใช่ไหมที่เปลี่ยนหน้าพี่จำได้ว่าเคยมีบางคนก็กลัวหน้าพี่เนี่ยเขาบอกว่ามันยิ้มดูไม่น่าไว้วางใจใช่ไหมเราจะมาเปลี่ยนหน้ากันเอาหน้านี้ <laughs> ดูเป็นมิตรดีนะ
ช่วยด้วยครับตาหาย <chuckles> ตาหาย
ตาหายไหน <laughs> ลูกตาหายไปแล้วโอ้ปวดใจ โอ้โหไปที่เลี้ยวใครเป็นคนทำเวทีนี้สารภาพมา
เรืองแสง
BDRCM ทำใช่ไหม เวทีนี้ <laughs> วิ่งหนีไปนู่นแล้วกด C เพื่อซื้อไอติมทำไมปุ่มการซื้อมันเปลี่ยนทุกปุ่มเลย
เดี๋ยวเขาไม่มีอะไรเล่นไงปุ่มเดียวเนี่ย
เออเกมดี
ใช่ใช่
โอ้ไอติมมันเข้าบ้านจะกินแล้วนะ
<chuckles>
ฮูชุบนี่ ปาหัวไป อร่อยแล้วก็บินเลยที่จะบอกว่าคนที่ทำแอนิเมชันส่วนใหญ่ของแบบนี้ชื่อน้อง BDRCM นะซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่าน้องได้รับแรงบันดาลใจจากไหนแต่พี่ชอบแปลกๆ <laughs> ต่อไปอันไหนนะน้องซีนร้านนี้ไหมยิงปืน
อือฮึ
ต่อไปการยิงปืนโดยคนรับบทเป็นเป้าก็น้องซิลนี่เองนี่ <laughs> มือฟลามิงโก้เนี่ยนะบินมายิงอัดหัวเลย
เดี๋ยวไม่ทนเดี๋ยวไม่
อ๋อเดี๋ยวไม่โดนแต่จริงๆก็ไม่โดนนะเนี่ย
นี่
ไอคนนี้ตอกมันมากเลย
ตอกมันมาก
ฮะ
บ้านของน้องซิล เข้าไม่ได้ ออกประตูอยู่นี่น้องซิลเลือกอะไรเป็นพื้นโอเล่นโอซูอยู่น้องซิลมี 2คน
สปีดรันโอซุ
speedrun โอซูจอเขียว เฮ้ยทำไมใช้เท้าเล่นก่อนโอ้โหบ้านนี้ไม่น่าเข้าเลยเอาตรงๆ
บาลู
โอ้โห
โอ้โหบ้านโล่งก็ทรมานมากออกอย่างไวจะซื้อไม่ซื้อด้วยนะ
สวยสวยงาม
แล้วทุกคนลงไปหาพาสต้าทำไมเนี่ย
เลทิมคุก
เลทีมคุก
มันคือทั้งอะไร
โอ้ แล้วตายเลยเพิ่งสังเกตว่าต้นไม้มันเอียงนะลมแรงมาก
ใช่ใช่ลมเรานี่แรงสุดในโลกแล้ว
ดีเจวัวครับดูพี่วัวก่อน <laughs> พี่วัวมัน <laughs> ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาใดๆเรื่องแอนิเมชันให้ถาม BDRCM นะ <laughs> แต่เจ๋งดี แล้วขับของดีเจวัวก็มีแอนิเมชันมากมายในเก้าอี้ให้ทุกคนเข้ามานั่งดูนะครับนี่จะเป็นท่าสุดเท่อันนี้ไม่เหมือนกินหินนะเหมือนเอาหัวกระแทกหินส่วนโต๊ะนี้น้องฟูโก้แยกร่างอุ้ยแต่พี่แยกร่างเหมือนกันเนี่ยน้อง
ไปหลัง
BDRCM เขามีแรงบันดาลใจด้านการแอนิเมชันที่สูงมากๆ <laughs> แต่ละคน
ไอ้
<laughs> ถ้าแอนิเมชันนี่คือ Roblox เขาให้ผ่านใช่ไหม <laughs> อันนี้แค่นั่งคนเดียวนะคือเต็มโต๊ะเลยเนี่ย รู้สึกสบายมากเลยท่านี้มันแยกร่างเลย โอ้เก้าอี้นั้นบาดตูดอ๋อร้านดูดวงไงร้านดูดวง
อืม มันดูดวง
ทำนายความตายอย่างนั้นแหละหน้าตาเขาดูไม่น่าเชื่อใจมากเลย
หล่อเหลาจะตาย
พี่ลองทำนายดูนะ คุณจะโดน UFO มาแล้ว
มาแล้วลุงจ๋า
เงี้ยว โอ้โห UFO ไทเทเนียมด้วยน่ากลัวจัดส่วนใครอยากรู้ว่ามันมีวิธีตายกี่แบบก็ลองมาทำนายดวงกันนะจ๊ะ
ในเกมเราก็มีวิธีหาตังค์
นี่ใช่ไหม อันนี้คือวิธีหาเงินท่าโคตรมันนะบอกเลย <laughs> ชาวล็อก
ต่อมาก็นี่ก่อนจะไปเรามากินน้ำมะนาวให้สดชื่นกันดีกว่า
เจ้าของร้านอยู่ไหน อุ้ยอะไรเว็บๆอ่ะซูดอุ้ยจอเหลือง
โอ้โห
โอ้ยคุกเข่าเลย รู้สึกเหมือนเกินใหม่ อะไรวะเนี่ย
ตายทั้งทีมว้า
เอานี้มันดีเจวัวนี่ว่ะ
เราขึ้นสวรรค์มาแล้ว
ก็คือเราตายพร้อมดีเจวัวใช่ไหมแล้วก็มีอะไรข้างๆไม่รู้คนขายน้ำมะนาวสวรรค์มันดูเป็นที่ที่น่ากลัวแบบว่า <laughs> พูดตรงๆนี่น่ากลัวมาก
เขาคิดไว้
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เรากลับโลกดีกว่า
โอ้ยแต่เริ่มแสบตาแล้วกลับโลกเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไมทางกลับมันคือตกสวรรค์
เมื่อกี้เราไปสวรรค์กันมาแล้วนี่เราไปนรกกันบ้างดีกว่า
อันนี้คือเราไป Nether ใช่ไหมนรก
ใช่ใช่
โอ้ยอะไรเว็บๆโอ้นรกเดด
มี เสกฮีโร่บาย
ทำไมไม่รู้สึกเหมือนคนที่ปั้นโมเดลนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน
โนโนฟูโกปะเราไปนี่กันดีกว่าชิงช้าสวรรค์
<laughs> ทำไมมันหมุนอย่างเงี้ย
วิธีขึ้นนี่คือมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้แล้วก็กดกระโดด
<laughs> ทำไมพี่รู้สึกว่าจะขึ้นทีมันลำบากจังเลย
ชิงช้าถอยหลัง
เย้
เฮ้ยพี่ไม่ขึ้นเป็นคนเดียวที่ขึ้นชิงช้าสวรรค์ไม่ผิดไม่ดิชีวิตจริงมันก็ไม่ได้ขึ้นอย่างนี้ด้วยซ้ำ
<laughs>
อุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
คืนนี้แหละ
พี่ว่าแปลกๆนะพี่ว่าไม่น่าขึ้นอย่างนี้ <laughs> มันไม่น่าเข้าอย่างนี้อุ้ยนี่ไงหยุดแล้วหยุดแล้วเอ้ามันก็มีที่วาร์ปขึ้นมานี่ว่ะ
ใช่ เอ๊ะต้องเปิดตอนคืนแล้ว
สวยมากแต่อ้วกจะพุ่งแล้ว
นี่ผมอยากให้แบบชีวิตจริงมีแบบชิงช้าเงี้ยน่าหนุก
<laughs> เออจริงเหรอแล้วก็ขีดไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมสร้างคนแรกเลยนะชิงช้าเงี้ย
โอ้โห
safety 100%
พี่ไม่เล่นแล้วหนึ่ง
เฮ้
พี่ไม่อยากได้ประสบการณ์ชิงช้าสวรรค์เหรอครับเท่แต่
นี่
ไปสวรรค์เลยใช่ไหม
ใช่ครับทีนาทีได้หมดแล้ว
นี่ไงขายเสื้อนี้เสื้อของจุดพักไง
อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วย
ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเพื่อสนับสนุนแบบคนไทย
ที่จริงในกลุ่มยังมีเสื้อแบบเป็นลังยังขายไม่หมดเลยใช่ใช่
<laughs> เสื้อพี่ก็ยังขายไม่หมดเหมือนกันขายด้วยได้ไหม
ได้ได้ได้ผมมาฝากได้เลย
<laughs> ถ้าถูกใจเสื้อพี่สามารถซื้อซ้ำได้นะครับ2ตัวเผื่อวันไหนขี้เกียจซักอันนี้อะไรอะโดรายากิอะ
ใช่ใช่ติดโดเรมอนเกิน
นั่งได้ไหม เอ้ยเท่ว่ะทำไมพี่รู้สึกมันท่านั่งมันเท่จังไงแต่อันนี้มันนั่งดู default มาก นี่คืออะไร ซื้อมากิน <laughs> ท่ากินก็ยัง epic เหมือนเดิมน้องซีนทำอะไร
เครียดเครียดเหลือเกิน
เอาหัวโมงกำแพงนี่นะเครียดด้วย
มาครับ
โอ้ซื้อเรือเรือหน้าตาน่ากลัวเอ้ยหน้าตาน่ารัก
ฟิน
<laughs> ขี้เกียจทำแอนิเมชันด้วยนะนี่คืออะไรมนุษย์สลัดโจรสลัดอะ
โอ้โห โอ้
<laughs>
โอ้
อีกนิดนึงก็แปลงร่างแล้ว
เรือเบี้ยวบัว
โอ้ โคตรรัว แรงหมุนแรงจริง
เรือเกมนี้ดีนะครับ
ใครอ้วกอยู่ข้างบน <laughs> น้องซิล
ไม่น่าใช่อ้วกนะพี่
เป็นแมวอื้ม
นี่ตรงนี้มีฟลามิงโก้
พ่นซ้ายขวาเลยนะ <laughs> อุ้ยทุกคนขับกันเร็วจังไงโอ้มันผิด
พี่ซิวตัวหนักไงครับ
ไม่ตัวพี่ไม่หนักเนี่ยทันแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
โอ้ ข้างหน้ามันขับอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
โอ้
แปลกๆเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรแปลกๆ <laughs> ทำไมมีลิงโล
เออถูกต้องตั้งใจ
อ๋อกระจก อ๋อกระจก
มันเป็น
เดี๋ยวในแบบนี้พี่จะพาชมแค่บางอย่างนะแต่ว่ามีหลายๆอย่างให้เล่นมากมายถ้าเกิดใครอยากเล่นก็มาลองกันได้เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใครปาหมากฝรั่งใส่
เรา
นี่
เต็มหน้าจอเลย
บินต้นงิ้ว <chuckles> บินต้นงิ้วอะไรวะ
มันไม่น่าใช่ต้นเหี่ยวนะมันดูไม่มีใครหัวทิ่มอย่างนี้ซีนเป็นคนทำข้างบนก็เป็นหลุมน้องซิวอีกแล้ว สาเหตุขี้เกียจเกินไปจริงเหรอน้องซิว มีหน้าที่ให้แกงเล่นๆครับเป็นสนามอารมณ์นี่เองแล้วก็กระโดดตรงนี้นะเฮ้ย นี่จะมีร่มชูชีพด้วย โอเคเนี่ยแมปรอบๆมันทุกคน
Free Fire
พี่พาย
เอ๊ะมันมีกระถางรดน้ำต้นไม้บินไปที่กระถางรดน้ำต้นไม้ตรงนี้
เหมือนบีสวอม
เออนี่บีสวอม
ลงถึงพื้นกด spacebar กันด้วยนะ
กดปุ่มเพื่อรดน้ำต้นไม้ของข้ารดน้ำต้นไม้
ได้ไง
<laughs>
รดน้ำต้นไม้ แบบเนียงกาวเหมาะสำหรับคนแบบพี่กับคนที่มีลักษณะคล้ายๆกันพี่รดน้ำต้นไม้ไป4ต้นแล้วคอโล่งเลยโอเคก็ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะลองสัมผัสความกาวไร้ขีดจำกัดพี่แนะนำแบบจุดพักไงนั่นเองโดยลิงก์พี่จะใส่ไว้ด้านล่างนะแล้วก็ขอบคุณน้องๆ Lazy Team สำหรับแมปดีๆให้พี่ได้เล่นนะจริงๆน้องก็เคยส่งมาเมื่อนานมาแล้วแต่พี่
พี่ไม่ว่าง
พี่บิด
ไม่ค่อยว่าง พี่บิดก็แย่แล้วน้องซีนส่งมาเมื่อไหร่นะจำได้ไหม
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วใช่ใช่ปีที่แล้วเพิ่งได้หยิบมาเล่น
<laughs> ไม่เป็นไรใกล้ๆกัน
<laughs> ไม่นานไม่นานไม่นาน1
ยวนยวนกันได้
ปีผ่านไปไวมันโกหกขอบคุณทุกคนคอยกดไลค์กดแชร์กดซับให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมซื้อเสื้อพี่ซิวด้วย
เออ
ได้ซื้อเสื้อ
อย่าลืมซื้อพี่เดียวได้ดีมาก
เฮ้ย เออเดี๋ยว
ซื้อซ้ำได้ไม่ว่า บ๊ายบายโอ้ยไข่
โอ
โอ้
มัน
้
ย
เฮ้ยทำไมมันหมุนได้ขนาดนั้นน่ะ
เออ